ใครเป็นสายกาแฟแต่อยากดูแลสุขภาพต้องฟังทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Ozy Coffee นะคะ เป็นกาแฟสุขภาพที่ดูแลครบทั้ง ห้า ระบบ ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ห้า ระบบที่ว่านั่นก็คือหุ่นดี burn ไว คุมหิวอิ่มนาน ทำให้ผิวสวยไม่โทรมไม่หมองแม้อยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก ขับถ่ายคล่องไฟเบอร์สูง ลำไส้สะอาด ข้อดีลดการอักเสบ เดินทนไม่ปวดขาปวดข้อ ทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นอีกด้วย รวบรวมสารสกัดหลักจากธรรมชาติทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชนิดด้วยกันนะคะ คัดสรรจากแหล่งที่ดีที่สุดทั่วมุมโลกมาอยู่ในซองซองเดียว เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ และสุขภาพที่ดี Ozy Coffee เหมาะกับใครบ้างนะคะ คนกลุ่มแรกค่ะ ผู้ใหญ่หรือคนสูงวัยที่อายุ สี่สิบ บวกที่ต้องการดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเข่า เบาหวาน ความดัน หรือเรื่องระบบขับถ่าย กลุ่ม ไอ เอฟ หรือผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการกาแฟทางเลือกนะคะ ลดหิวอิ่มนานไม่โยโย่ สายสุขภาพที่เลือกกาแฟแบบไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล คนทำงานใช้สมองเยอะนอนพักผ่อนน้อยที่ต้องการตื่นมาแล้วมีความ fresh ความสดชื่น ผู้ป่วยเบาหวานหรือผู้ที่มีภาวะน้ำตาลสูงที่ต้องการดื่มกาแฟอย่างปลอดภัย โดยไม่มีผลกระทบต่อระบบน้ำตาล
เป็นกาแฟน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ทานง่ายๆได้ทุกวันชงในน้ำร้อนแค่ แปดสิบมิลลิลิตร
ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล กาแฟหนึ่งซองให้พลังงานเพียง สี่สิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้น
แถมคาเฟอีนเพียง สามสิบถึงสามสิบห้า มิลลิกรัม
หอมมาก
รสชาติหอมมันแบบกาแฟสุขภาพใช้น้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียมแพ้นมวัวก็สามารถทานได้
คน
ช่วยเผาผลาญเร็วอิ่มนานคุมหิวแถมยังช่วยควบคุมน้ำหนักและยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณข้อต่อต่างๆร่างกายเหนื่อยล้าอ่อนเพลียและการขับถ่ายเขาช่วยได้หมดเลยค่ะ สุขภาพที่ดีหาง่ายได้ที่กาแฟ Ozy Coffee ลองเลย